ทรัมป์ส่งซิกผนวก สี่ ประเทศ สร้างอเมริกายิ่งใหญ่ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูเรื่องฮือฮาอีกแล้วนะคะ โดยว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ของสหรัฐอเมริกา โดนัลด์ ทรัมป์ค่ะ เขาสร้างกระแสอีกแล้ว ฮือฮาเลย ทิ้งคำใบ้ที่จะขยายพรมแดนของอเมริกา ส่งสัญญาณอย่างเคร่งเครียดนะคะ ให้กับประเทศเพื่อนบ้าน ว่าทรัมป์จะมาไม้ไหนกันแน่ อเมริกา Great Again นี่จะหมายถึงการควบรวมดินแดนด้วยหรือเปล่า ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าจะมีเรื่องแบบนี้ผุดขึ้นมาในยุคสมัยแห่งประชาธิปไตยและเสรีภาพ โดยประเทศที่เป็นต้นแบบประชาธิปไตยอย่างสหรัฐ ช่วงนี้ทรัมป์พูดถึง สี่ ดินแดนเป้าหมายนะคะ มีที่ไหนบ้าง คลองปานามา อันนี้ก็ฮือฮานะคะ เขาบอกว่าจะถูกนำกลับคืนสู่บ้านเกิด คือกลับมาเป็นของอเมริกาอีกไหม แล้วคนท้องถิ่นเขาต้องการจริงหรือ ทรัมป์เรียกร้องว่าคลองปานามาควรกลับคืนสู่อ้อมอกของสหรัฐ ระบุว่าการส่งมอบคลองปานามาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ มันเป็นเพียงสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือเท่านั้น ที่จริงมันควรจะเป็นของสหรัฐนั่นแหละ ประธานาธิบดีโฮเซ ราอูล มูนิโย ของปานามา เขาปฏิเสธแบบนี้แนวคิดของทรัมป์นี้อย่างหนักแน่นเลย ออกมาให้สัมภาษณ์ติดกันสองวันเลยนะคะ ทรัมป์ก็โต้ตอบด้วยประโยชน์ที่ค้างคาใจในโซเชียลของตัวเองบอกว่าเราจะรอดูกันต่อไป เป็นที่สงสัยนะคะ ว่าตกลงเขาจินตนาการถึงคลอง ที่มีโลโก้ทรัมป์สีทอง หรืออย่างไรจึงอยากจะได้คลองปานามา ขณะเดียวกันนะคะ ประธานาธิบดีกุสตาโวเปโตรแห่งโคลัมเบีย และกระทรวงการต่างประเทศจีนก็เข้าร่วมในการอภิปรายสนับสนุนอำนาจอธิปไตยของปานามาอย่างแข็งขัน และกล่าวหาคำพูดของทรัมป์ว่าพูดแบบนี้มันละเมิดเสรีภาพ เสถียรภาพของภูมิภาคอย่างโจ่งแจ้ง ปานามาเขามีอิสระมีอธิปไตย พูดแบบนี้อยู่ๆก็จะมาควบรวม ใครเขาจะยอม ซึ่งแน่นอนมันจะก่อให้เกิดความขัดแย้งในภูมิภาค มาดูกรีนแลนด์แห่งที่สามแล้วนะคะ ต้องการแค่อสังหาริมทรัพย์หรือสำหรับทรัมป์หรือจริงๆตรงนี้เป็นตำแหน่งทางภูมิรัฐศาสตร์ เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่อเมริกาต้องการ ทรัมป์ได้ทบทวนความฝันในการซื้อกรีนแลนด์ของเขานะคะ เขาออกมาให้สัมภาษณ์กำหนดกรอบการซื้อว่า กรีนแลนด์นี้เป็นสถานที่ที่จำเป็นสำหรับความมั่นคงของชาติสหรัฐและเสรีภาพทั่วโลก คือเขามองว่าความมั่นคงของสหรัฐคือเสรีภาพของโลก มันย้อนแย้งนะคะ ไม่ว่าทรัพยากรธรรมชาติของกรีนแลนด์ สถานที่ที่เหมาะจะติดตั้งขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ หรือเอาแค่ผืนน้ำแข็งผืนใหญ่ที่ทรัมป์จะไปสร้างเป็นรีสอร์ทแบบใช้แบรนด์ของเขานะ เป็นที่เดียวในโลกอะไรอย่างเงี้ย เขารวมกันหมดแหละ ทั้งว่าที่ผลประโยชน์ส่วนตัวหรือว่าที่ผลประโยชน์แห่งชาติของสหรัฐอเมริกา ทรัมป์เขาเขียนลงในเว็บไซต์ Truth Social ของเขาบอกว่าเพื่อวัตถุประสงค์ด้านความมั่นคงของชาติและเสรีภาพทั่วโลก สหรัฐอเมริการู้สึกว่าการเป็นเจ้าของและควบคุมกรีนแลนด์เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องดำเนินการ แคนาดาล่ะ ทรัมป์บอกน่าจะเป็นรัฐที่ ห้าสิบเอ็ด ของสหรัฐนะ แล้วเขาจะยอมหรือคะ ทรัมป์พูดดูเหมือนติดตลกหรือเปล่า หรือแค่โยนหินถามทาง เขาบอกว่าแคนาดาควรเข้าร่วมกับสหรัฐในฐานะรัฐที่ ห้าสิบเอ็ด ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ทรัมป์บอกว่าคนแคนาดาจะได้หลบเลี่ยงภาษีศุลกากรและจะได้รับการคุ้มครองทางการทหารด้วย ทำไมล่ะ ทำไมแคนาดาจะต้องได้รับการคุ้มครองทางทหาร สหรัฐมีแผนอะไรหรือ โพสต์ของทรัมป์เขียนลงเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ บอกว่าชาวแคนาดาหลายคนต้องการให้แคนาดากลายเป็นรัฐที่ ห้าสิบเอ็ด พวกเขาจะได้ประหยัดภาษีและได้รับการคุ้มครองทางการทหารอย่างมากจากสหรัฐอเมริกา ฉันคิดว่าเป็นความคิดที่ดีทีเดียว รัฐที่ ห้าสิบเอ็ด จะเพิ่มดาวอีกดวงไปในธงชาติสหรัฐนะคะ ทรัมป์บอกว่าคนแคนาดาเต็มใจ เขาหมายถึงใครไม่ได้ระบุ แต่ชาวแคนาดาไม่ได้ตอบโต้ หรือส่งเสริมอะไรลงในเพจส่วนตัวหรือในโซเชียลมีเดียเลย ดูไม่ค่อยจะกระตือรือร้นกับคำพูดของทรัมป์นะคะ อาจจะมองว่าเพ้อ หรือแค่ยั่วหรือผู้เล่นอะไรก็ได้ แต่ผู้นำของแคนาดาทรูโดนะคะ หน้าตาไม่สเบยเลยหลังจากทรัมป์พูดแบบนี้ออกสื่อ น่าจะรู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนแหละ ว่าที่สุดแล้วประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐคนนี้จะเอาอย่างไร หรือจะมาไม้ไหน อีกเมืองหนึ่งเป้าใหญ่เลยนะคะ เม็กซิโก ไหนไหนอเมริกาใส่เงินให้เม็กซิโกมาตลอด อย่า อย่ากระนั้นเลย ควบรวมเสลยทำบอก ระหว่างการให้สัมภาษณ์ ในรายการ Meet the Press ช่อง เอ็น บี ซี นะคะ วันที่ แปด ธันวาคม เรียกว่าตั้งแต่ต้นเดือนมาแล้วทรัมป์พูดอย่างนี้ตลอดจนคน เออ ตั้งข้อสังเกต ทรัมป์เสนอแนวคิดให้เม็กซิโกกลายเป็นรัฐของสหรัฐอเมริกาเพิ่มอีกหนึ่งรัฐ เขาอ้างว่า สหรัฐน่ะได้ส่งเงินอุดหนุนเม็กซิโก มูลค่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะ ส่งให้หลายปีนับสิบปีได้แล้วด้วย เขาเลยบอกว่าถ้าเราจะอุดหนุนพวกเขาต่อ ก็ให้พวกเขากลายเป็นรัฐของเราก็แล้วกัน นี่เรื่องใหม่เรื่องร้อนนะคะ ที่จะผนวกพรมแดนผนวกดินแดนของสี่ประเทศเป้าหมาย ค่อยวันหลังเรามา วิเคราะห์กันว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า ความคิดเห็นของทรัมป์อาจดูเหมือนแค่เป็นการพูดจาโอ้อวด หรือโยนหินถามทางก็ได้ แต่มันทำให้เกิดการถกเถียงนะคะ เกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของทรัมป์ต่อเพื่อนบ้าน ในแผนการใหญ่สร้างอเมริกาให้ยิ่งใหญ่อีกครั้ง เปลี่ยนความช่วยเหลือทางการเงินที่สหรัฐให้ประเทศอื่นๆ ให้กลายเป็นการดูดซับผลประโยชน์อย่างเบ็ดเสร็จทั้งการเมืองการทหาร เศรษฐกิจ ซึ่งจริงๆแล้วไม่น่าจะได้รับความร่วมมือนะคะ หากทรัมป์จะทำจริงๆ จะอาศัยเงื่อนไขหรือเหตุผลอะไรมาดำเนินการ ถือเป็นการแค่พูดเนี่ยจริงๆแล้วก็ถือเป็นการละเมิดอธิปไตยของประเทศอื่นแล้วนะคะ ถ้าทำจริงยิ่งละเมิดอธิปไตยครั้งใหญ่เลยด้วยซ้ำ อย่างกรณีปานามาเนี่ยกระแสคัดค้านเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวปานามาเองนะคะ ปานามาไม่ยอมชัดเลยผู้นำปานามาพูด มหาอำนาจอื่นๆ ก็ไม่มีใครยอมเช่นกันค่ะ ลีลาของโดนัลด์ทรัมป์ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ จุดประเด็นร้อนตลอด สามารถเปิดประเด็นข่าวได้ทุกวัน การพูดถึงการผนวกรวมพื้นที่เพื่อจะเพิ่มพื้นที่ให้กับสหรัฐอาจไม่ใช่การพูดแบบปากพล่อย และโดยตำแหน่งของผู้ทรงอิทธิพลระดับโลกอย่างสหรัฐอเมริกา ยิ่งทำให้ค่อนข้างเชื่อว่าไม่น่าจะหลุดปาก หรือพูดเล่น อเมริกาสมัยทรัมป์จะดำเนินกลยุทธ์แบบไหน ถึงจะได้ผนวกพื้นที่เป้าหมายให้มารวมกับสหรัฐได้ อย่างไม่โดนต่อต้านคัดค้าน หรือต่อให้ต่อต้านคัดค้านก็จะเอา อดใจไว้อีกไม่กี่วันนะคะ เมื่อทรัมป์รับตำแหน่ง เข้าพิธีสาบานตนเมื่อไหร่ เขาก็จะคายออกมาแล้วค่ะ ว่าเป้าหมายโดยรวมแผนยุทธศาสตร์ในการสร้างอเมริกาอีกครั้ง จะผนวกรวม สี่ พื้นที่สำคัญ สี่ ประเทศนี้ได้อย่างไรค่ะ